พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับชีวิตที่เราได้เดินกับพระเจ้านะครับก็จริงๆแล้วก็อยากเป็นพยานเรื่องของ ขอบคุณ เรื่องของคำสอนของอาจารย์หมอรุ่นด้วยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าที่เราคนที่เชื่อพระเจ้ามา แปดเก้าปีแล้วแต่ว่าเพิ่งได้ฟังเสียงพระวิญญาณเป็นเมื่อสองปีกว่าที่แล้วเองว่าได้ฟัง คำสอนอาจารย์หมอในตอน ชีวิตที่นำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ฟังวันนั้นที่โบสถ์ก็คือให้เราสรุปกันทุกวันวันละหนึ่งตอนแล้วก็ ฟังจนหลายครั้งสรุปมาเป็นถามแล้วก็ส่งไปหลายกลุ่มหลายกลุ่มจนครบยี่สิบห้าตอนก็พบว่า เรา มีสิ่งที่อยู่ในเราด้วยครับแล้วก็ได้ยินเสียงพระเจ้าชัดเจนจนว่าเราเดินไปกับพระวิญญาณและเราเริ่มจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้น เมื่อชีวิตเปลี่ยนแปลงหัวใจนะครับซึ่งวันนั้นก็เมื่อวานเป็นพยานที่โบสถ์ครับว่าพอพระวิญญาณอยู่ในเราพระวิญญาณอยากจะบอกเรา ด้วยเพลงซึ่งอาจจะเป็นเพลงชาวโลกนะก็คือเพลงของ พี่เบิร์ดธงชัยครับจริงๆแล้วนะ ไอ้ไอ้ขึ้นเพลงนี้มาเลยว่า โปรดจงรู้ว่ามี ที่ตรงนี้อีกคน ชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงทูลขอมา ขอเพียงอธิษฐานมา จะ ไปหา จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะไปจากไกลไกลถ้าหากเธอเดินใช้ไปให้เธอได้ความสบายใจ แล้วก็ ถือว่าพระเจ้าก็ได้รู้ว่าพระองค์อยู่ในเราด้วยนะอยากให้เราพึ่งพาพระองค์แล้วก็ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงเพราะว่าจริงแล้วเมื่อก่อนผมก็ชีวิตเป็นเหมือนเครื่องคิดเลขครับ คือพร้อมจะบวกทุกคนทุกคน ครับถ้านินทาก็ไปถึงบ้านมาก่อนครับไปถึงบ้านก็เลยไม่สนใจว่าจะโดนข้อหาอะไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งนะครับก็พ่อก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็ไม่เคยพูดคำหยาบกับพ่อแล้วก็ให้เกียรติบิดามารดาก็ชีวิตเปลี่ยนครับตอนนี้ก็ได้รับพระสิริได้รับสิ่งดีจากพระเจ้ามากมายครับพระเจ้าครับ